ทำไมทุกคนถึงควรมี Kazuha ทำไมถึงได้อวยกันนักหนา และต้องบิวไปทางไหนล่ะ ใส่อะไรบ้าง คำตอบของคำถามทั้งหมดเนี่ยอยู่ในคลิปนี้แล้วครับ ข้อมูลทั้งหมดเป็นเพียงประสบการณ์ไม่มีการคำนวณตัวเลขเข้ามาเกี่ยว อาจคลาดเคลื่อนหรือไม่ถูกบ้าง อันนี้สามารถแนะนำได้ใน Comment นะครับ อย่าด่ากันก็พอเด้อ คาเอเดฮาระ Kazuha เป็นตัวละครในตำแหน่ง support sup DPS นะครับ โดยจะเป็นตัวที่ใช้รวบมอน แล้วก็เป็นตัวเพิ่ม damage โดยรวมให้กับทีมนั้นๆ ซึ่งบอกเลยว่าน้องเนี่ยสามารถไปได้กับทุกทีมจริงๆนะครับ สารพัดประโยชน์มาก มาที่เรื่องแรกกันนะครับ ก็คือเรื่องของพรสวรรค์หรือ skill กันเนาะ skill โจมตีปกตินะครับก็จะเป็นการโจมตีปกติธรรมดานี่แหละ skill E นะครับ อันนี้ทีเด็ดเลยนะครับ มีทั้งกดแบบจิ้มแล้วก็กดแบบค้าง โดย skill นี้เนี่ยจะเป็นการโดดรวบมอนในระยะมานะครับ แล้วก็ Kazuha เนี่ยสามารถโจมตีพุ่งลงต่อโดยมีเอฟเฟกต์ลมแบบนี้ด้วยนะครับ ซึ่งถ้าผสมธาตุเข้าไปก่อนกด E เนี่ย ก็อาจจะทำให้กดทีเดียวมอนทั้งกลุ่มตุยได้เลย skill นี้ยังสามารถใช้กลางอากาศได้ด้วยนะครับแจ่มมาก ส่วน skill Q หรือ skill ulti นะครับจะสร้างเขตลมขึ้นมาเนาะ โดยเขตลมเนี่ยจะสามารถเปลี่ยนเป็นธาตุได้ตามธาตุอื่นที่อยู่ใกล้ๆนะครับแต่ว่าได้แค่4ธาตุนะก็คือธาตุน้ำไฟน้ำแข็งไฟฟ้าธาตุอื่นหมดสิทธิ์จ้า มาที่ passive กันนะครับ skill passive แรกนะครับก็คือถ้าเราใช้ skill E เนี่ยแล้วมันติดธาตุอะไร มันก็จะทำให้มอนโดนธาตุนั้นแรงขึ้นด้วยนะครับ สมมติว่าถ้าติดไฟตัวไฟเราก็จะแรงขึ้นนั่นเอง skill passive 2นะครับเมื่อเรากระจายธาตุติดธาตุอะไรสักอย่างเนี่ยมันจะนำจำนวนธาตุของ Kazuha ไปเพิ่ม damage ให้ธาตุนั้นนั่นเอง และ passive สุดท้ายนะครับก็คืออึดขึ้นวิ่งได้นานกว่าเดิมนะครับ สรุปแล้วอัพ skill ไหนก่อนดี ผมแนะนำให้ลงมง E ไปเลยนะครับ ดีจริงอันนี้ confirm แล้วก็ Q ตามมานะครับ แล้วก็ปิดท้ายด้วยโจมตีปกติเนาะ มาต่อกันที่เรื่องของกลุ่มดาวนะครับผมสำหรับ C1 เนี่ยจะเป็นการลด cooldown ของ skill E ลง และถ้าใช้ ulti เนี่ยมันจะ reset cooldown ของ skill E ไปเลย ดีจัดเลยนะครับ อันนี้เหมือน Sacrificial Tip เลยนะ C2 คือถ้าเราใช้ ulti เนี่ยมันจะ buff ชำนาญธาตุให้เราและเพื่อน 200 หน่วยเป็นกลุ่มดาวที่เน้น sup ทีมล้วนๆเลยนะครับอันนี้ C3 เพิ่มเลเวล skill E C4 ถ้าเอาไวๆเลยก็คือว่าถ้าพลังงานเราเหลือประมาณครึ่งหนึ่งลงไปนะครับ มันจะช่วยฟื้นพลังงานเพิ่มขึ้นตอนกด skill E และเวลาเราร่อนเนี่ยมันก็จะรีพลังงานเราด้วยนะครับ C5 เพิ่มเลเวล skill Q และสุดท้าย C6 นะครับ หลังจากที่ใช้ skill E หรือ ulti การโจมตีทั้งหมดของ Kazuha เนี่ยจะเปลี่ยนเป็นธาตุลมนะครับ แล้วก็นำ EM มาเพิ่ม damage ด้วย แล้วเราควรเปิด C ไหนดี ถ้าสายฟรีหรืองบน้อยนะครับ ผมให้ที่ C0 ก็พอแล้วนะครับ มันยอดเยี่ยมมากๆแล้ว ผ่าน Abyss 12 ได้สบายๆเลย แต่ถ้ามีงบหน่อยนะครับ ผมว่าไป C2 ก็คือสุดติ่งกระดิ่งแมวนะครับ ไปทีมไหนทีมนั้นรุ่ง ส่วน C4 กับ C6 อันนี้ optional นะครับ ผมมองว่าไม่จำเป็นขนาดนั้น แต่ถ้าเราอวยเราจะสนอะไรล่ะ กดมันเลยมันดีกว่าอยู่แล้วนะครับ สรุปแล้ว C0 ดีครบจบ C2 โคตรเถื่อนโคตรอันตราย C4 กับ C6 ใส่สุด max ถ้าอวยจัดก็ไม่มีอะไรจะเสียหายเลยนะครับ มาที่เรื่องของอาวุธกันนะครับผมสำหรับ Best in Slot ก็ไม่ต้องสืบนะครับ มันคือ Freedom Swan เนาะแต่ผมมองว่ามันไม่ได้จำเป็นเท่าไหร่นะครับ ถ้าใครไม่มีงบหรือว่ามีพอแค่ทองเดียวเนี่ย ก็ลองขยับมาที่ 4 ดาวครับที่ใช้ดีมากๆนะครับ อย่าง Iron Sting ซึ่งอันนี้ผมก็ใช้อยู่นะครับ แนะนำมากนะครับ ไม่ต้องไปสุ่มให้มากความนะครับ หรือจะเป็นดาบแจกอย่างร่มผีนะครับก็ใช้ได้เหมือนกันนะครับขยับไปที่ดาบกาชานะครับที่แนะนำจะมีตัวดาบ Moonlight นะครับอันนี้จะดีกว่า Iron Sting ในแง่ของการฟื้นพลังงาน ส่วนที่เหลือจะเป็น Sacrificial นะครับแล้วก็ Favo เนาะ Sac เนี่ยทำให้กด E ได้ 2 รอบคล้ายๆ C1 นะครับส่วน Favo เนี่ยช่วย gen พลังงาน อันนี้แล้วแต่สถานการณ์นะครับสามารถเอาไปปรับเปลี่ยนกันได้ สรุปแล้วแน่นอนนะครับว่า Freedom Swan เนี่ยนอนมาเป็นที่ 1 ลงมาจะเป็น Iron Sting กับ Moonlight ตีกันไปมา แล้วก็ดาบร่ม และสุดท้ายก็คือพวก Sac แล้วก็ Favo อันที่ตามสถานการณ์นะครับผมไม่ได้บอกว่ามันไม่ดีนะ ถ้าเราขาดฟื้นฟูเนี่ยบางทีก็ดีกว่าพวกบนๆได้นะครับยังไงก็ลองเอาไปเล่นดูเด้อมาที่เรื่องของ artifact กันนะครับ อันนี้ไม่ต้องพูดให้มากความนะครับ ใส่ 4 ลมไปเลยนะครับ มันดีที่สุดแล้ว ปั้นแบบ sup ไปเลยสำหรับ stat หมวกถ้วยและนาฬิกานะครับ ให้เน้นเป็น EM ทั้งหมดเลยเนาะ แล้วก็พวกดอกไม้กับขนนกเนี่ย ออฟรองต่างๆ ก็ให้ติด EM กับฟื้นฟูไปนะครับ จะได้กด ulti ไวๆ ส่วน EM เนี่ยทำสัก 800ถึง1,000 กำลังพอดีพอดีเลยนะครับ ส่วนฟื้นฟูเนี่ยต่ำๆมีสัก 160ถึง180 บวกๆ พอให้ผล ulti ได้ทันก็พอเนาะ สำหรับเรื่องของการจัดทีมเนี่ยผมต้องบอกเลยว่า Kazuha สามารถไปได้กับทุกทีมจริงๆ แม้ว่าทีมนั้นจะไม่ได้ผสมธาตุก็ตาม เนื่องจากว่าน้องเนี่ยเป็นตัวรวบเนาะมันเข้าได้อยู่แล้ว ฉะนั้นเนี่ยผมขอแนะนำ3ทีมตัวอย่างเอาแบบรวมๆนะครับไม่งั้นมันจะงอกออกมาเป็น100ทีมได้เนาะทีมที่แนะนำเนี่ยได้แก่ 1 Kazuha National 2 ทีม Tracer และ 3 Hyper Bloom สำหรับทีม Kazuha National นะครับตัวที่ต้องการจะมี Kazuha เบนเน็ตเซียงหลิง แล้วก็ชิงชิวนะครับ footage ที่ทุกคนเห็นอยู่นะครับจะเป็นการเล่นทีม Nation แบบปกติเลยนะครับเน้นแปะไฟ แล้วก็ให้ Kazuha เนี่ยเป็นคนกระจายแล้วก็ลดต้านทานไฟเผลอๆแป๊บเดียวนะครับมอนหายเกลี้ยง ซึ่งบอกเลยว่าเล่นแบบลิงๆเนี่ยก็สามารถผ่าได้ทุก content แบบ easy ซึ่งผมแนะนำมากทีมนี้นะเล่นเถอะ ทีมต่อมาก็คือทีม Tracer นะครับธาตุที่ต้องการก็คือไฟฟ้ากับน้ำเนาะเหมือนเดิมโดย footage ที่เห็นอยู่นะครับผมจะใช้เป็น Kazuha ชิงชิว ฟิตแล้วก็เปยโตนะครับโดยเราจะเน้นไปที่แปะไฟฟ้าก่อนและให้ Kazuha เนี่ยทำการรวบมอนซึ่งจะทำให้มอนทั้งหมดนะครับติดไฟฟ้าแล้วก็โดนลดต้านทานไฟฟ้าไปด้วยเช่นกันหลังจากนั้นนะครับเราก็แปะน้ำวน rotation ทีม Tracer วนไปสลับ Kazuha มารวบบ่อยๆเท่านี้มอนก็ตุยเย่กันหมดแล้วครับสำหรับใครที่ไม่มีฟิตกับเปยโตก็เล่นเป็นไฟฟ้าตัวอื่นก็ได้นะครับยกเว้นเลเซอร์นะครับอันนั้นน้องกายภาพ ส่วนทีมสุดท้ายนะครับจะเป็นทีม Hyper Bloom เนาะธาตุที่ต้องการก็เหมือนเดิมนะครับไม้น้ำไฟฟ้า footage ที่เห็นอยู่นะครับผมจะใช้เป็นตัวยาเอะชิงชิวคาซึฮะและก็นาฮิดะโดยเรานะครับก็จะเล่นแบบทีมมะเฟืองทั่วไปเลยนะครับก็คือแปะน้ำกับแปะไม้ให้เกิดมะเฟืองนะทีนี้เนี่ยสำหรับทีมไม้แล้ว Kazuha จะไม่สามารถลดต้านทานไม้ได้เลยนะครับแต่การเอา Kazuha มาทีมนี้เนี่ยก็เพื่อมารวบมอนแล้วก็รวบมะเฟืองมาอยู่ติดกันครับทำให้มอนเนี่ยโดน damage จากมะเฟืองไปแบบเบิ่มๆนั่นเองโดยวิธีนี้ก็สามารถใช้ได้กับทีม Bloom ปกติแล้วก็ทีม Burgeon ได้เช่นกันเนาะ เอาจริงๆมันยังมีทีมอีกมากมายที่ผมไม่ได้พูดถึงทั้งทีม Freeze อายากะหรือทีมพวก boost DPS ต่างๆเยอะแยะมากมายจริงๆพูดวันนี้ก็คงไม่หมดเนาะซึ่งคำพูดที่ว่า Kazuha อยู่ทีมไหนทีมนั้นก็รุ่งเนี่ยอันนี้ไม่เกินจริงเลยนะ มาถึงคำถามที่ว่าทำไมทุกคนถึงควรมีคาซึฮะทำไมถึงได้อวยกันนักหนาเหลือเกินนะ ข้อแรกเลยคือคาซึฮะเนี่ยเป็นตัวละครที่ติด top meta ตลอดกาลของเกมนี้ เพราะว่านอกจากจะเป็นตัวรวบที่ใช้ด้วยทุกสถานการณ์แล้วเนี่ยยังสามารถ buff damage ให้กับหลายๆทีมได้อีกด้วย เรียกได้ว่าเป็นตัวละครที่ดีที่สุดเลยก็ว่าได้เลยนะ อันนี้ไม่ได้โม้เลยนะ ข้อ 2 คือน้องเป็นตัวละครที่ให้เกียรติผู้อื่นเสมอนะครับ ไม่ว่าจะคุยกับใครเนี่ยก็นอบน้อมพูดจาน่าฟังไปหมดทำเอาพ่อยกแม่ยกเนี่ยหลงรักกันทุกคนเลยนะครับแหมพ่อเตาปฏิกรณ์นิวเคลียร์ฟิวชั่นไอออน และข้อสุดท้ายก็คือเขาเปลี่ยนใจผมได้ครับ ต้องบอกก่อนว่าผมเนี่ยข้ามน้องตอนมาครั้งแรกนะครับ แถมยังสบประมาทว่าน้องเป็นซูโคสสาขา 2 อีกต่างหาก อยากจะตีตัวเองจริงๆนะตอนนั้น แต่ภายหลังเนี่ยผมได้ลองเล่นจากกิจกรรมต่างๆ ไปเรื่อยๆนะครับ จนคิดว่าเฮ้ยทำไมตัวนี้มันเทพจังวะ และหลังจากรอ rerun มาแรมปีนะครับ สุดท้ายเนี่ยผมก็กดมา แต่ก็ไม่เคยนึกเสียใจสักนิดเลยที่กดน้องมานะครับ ฉะนั้นเนี่ยกดเถอะดีจริง rerun อีกทีรอปีหน้าเลยนะ ไหวเหรอ สุดท้ายถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับ แล้วก็เห็นว่าเป็นประโยชน์ รบกวนกดไลค์แล้วก็กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ มาก้าวสู่1,000 sub ไปด้วยกันเด้อ ถ้าอยากให้ทำตัวไหนอีกก็คอมเมนต์ไว้ด้านล่างเลยนะครับ ขอให้ได้ตัวอวยกันทุกคนเลยนะ และถ้าใครไม่อวยนะครับ ผมจะ make you อวยเองนะครับ